สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Opel Rekord ทะเบียน ห้า คอควาย แปดห้าห้าสอง กรุงเทพมหานครนะครับ Opel Rekord คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ รุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นรถ Exclusive Car ของ Opel ในยุคนั้นเลยนะครับ รูปทรงใหญ่ดีนะครับ ในยุคนั้นถือว่าเป็นรถที่ภูมิฐานนั่งสบายเลยครับ คิ้วสแตนเลสรอบคันอยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมดูรอบคันก่อนนะครับ กันชนหน้านะครับ คิ้วตรงไฟตาตรงขอบกระจังหน้า คิ้วที่ซุ้มล้อ คิ้วที่ชายล่างนะครับ คิ้วที่กรอบกระจกต่างๆตรงนี้นะครับ ที่ซุ้มล้อที่ชายล่างนะครับ ปิดประตูไม่แน่นครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ชายล่างตรงนี้ยังมีคิ้วเลยครับ หรูหราครับ เป็นหลังคาหนัง เราชมดูด้านในนะครับ คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิมนะครับ คันนี้วางเครื่อง สอง วาย มาเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เบาะหนังแท้ทุกตัวเลยนะครับ แผงประตูแบบนี้เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องกันดูครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดแล้วนะฮะ สีจะล่อนแบบนี้นะฮะ แต่ว่าพวกเนื้อเหล็กพวกนี้ไม่ได้ผุทะลุนะฮะ เหล็กดีมากเลยนะครับ ต้องใช้แรงในการเปิดเยอะทีเดียวครับ เหล็กเขาดีครับ เหล็กหนักดีจังเลย เครื่อง สอง วาย นะครับ ภาษีธันวาหกสามนะครับ ต่อได้โอนได้นะครับ เลขตรงหมดนะครับ รถแอร์เย็นนะครับ ระบบไฟติดนะครับ รีวิวกันเย็นนิดนึงนะฮะ กล้องมันอาจจะเอาโฟกัสอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจาก ด้านนอกมันค่อนข้างจะมืดแล้วฮะ รถทำความเร็วได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ผมลองขับมาจาก อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายติดครบนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แต่ดังนะครับ เบรกอยู่นะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Opel คันนี้ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับไปซื้อรถรุ่นอื่น ราคานี้ในสายเรโทรรถคลาสสิกต่างๆ อาจจะ ได้รถที่ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ Opel Rekord คันนี้เป็นทางเลือกเลยนะครับ ถือว่าได้รถที่มีอัตลักษณ์ แล้วก็มีแบรนด์ที่ต่างออกไปนะครับ อุปกรณ์รอบคันค่อนข้างครบเลยนะครับคันนี้ เอาไปปั้นต่อไม่ยากครับ หรือมาทำสีอย่างเดียวก็ประกอบกลับเข้าไปทำภายในใหม่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ บัตรเจ้าของไม่หมดอายุนะฮะ เอาไปต่อไปโอนได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Opel Rekord คันนี้ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ